เดือนครั้งนี้นะครับอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าปกปักพิทักษ์รักษาดูแลณภูมิสถานแห่งนี้
อ่า
นุภาวีนะสัพพะ
อ่าบ้านหลังเนี้ยผมเขียนแบบมาเนาะออกแบบดีไซน์แล้วก็คือเราออกแบบตามฟังก์ชันนั่นแหละคือเราก็อยากมีบ้านที่ เขาเรียกว่าอะไรอะสร้างเองออกแบบเองนะครับแล้วก็ตอบโจทย์กับการอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะฟังก์ชันตอบโจทย์กับที่เราต้องการอ่าก็เลยเหมือนดีไซน์ออกมาแล้วเราก็ชอบบ้านที่เป็นเป็น modern ด้วยนะครับก็เลยออกแบบมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตอนหาเนี่ยเราก็หาหลายเจ้าเนาะแต่ว่าต้องบอกว่าเจ้าใหญ่ๆละกันก็จะอยู่ตามต่างจังหวัดเอ้ยตามอยู่ตามกรุงเทพนะครับแต่ว่าเราก็อยากได้เจ้าที่แบบสร้างที่จังหวัดระยองนะครับแล้วก็
แต่ว่า
วันนั้นเราก็ไปออกไปเซ็นทรัลแล้วกันเราก็ไปเจอบูธอะไรเงี้ยแล้วก็พอดีเราก็คุยกับทางเคอาร์
เขาจะมาประมาณสิบเอ็ดโมงนะ
แล้วก็โอเค เข้าใจตรงกันว่าสิ่งที่เราอยากได้มันเป็นยังไง
ตอนนี้ก็ให้มาก่อนนะ
นะครับก็เลยเป็นที่มา
น่าจะ น่าจะ เขาเรียกว่าอะไรน่าจะสร้างให้เราได้
อ่าใช่
ตามที่เราแบบอยากได้
อยากได้
สวัสดีครับเฟซครับเป็นวิศวกรที่ควบคุมหน้างานหลังนี้ครับผม การก่อสร้างไซต์งานนี้เนาะความยากจะไปอยู่ที่ชั้นดินดีกว่า ชั้นดินเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยชั้นดินที่อยู่ ภายในนี้แล้วก็ขุดลงไปประมาณสักห้าหกเมตรเนี่ยจะเป็นทรายทั้งหมดเลย
ไม่เคยเลย ไม่เคยสิ
มันทรายแล้วมันยากยังไงมันยากตรงที่ว่า เวลาเราขุด เปิดทำฐานรากเนี่ยทำเสาเข็มเจาะทำฐานรากทำ อ่าตอม่อเนี่ย เวลาเราเปิดหลุมเนี่ยมันไม่ได้เปิดได้เป็นช่องอะไรเงี้ยมันต้องเปิดเป็นกว้างเปิดเป็นวงกว้างเลยมันขุดบ่อเพราะว่าอ่า มันมันไม่แน่นอ่ะดินมันเป็นดินดินทรายมันจะถล่ม เรื่องที่ว่าถ้าถ้าทางวิศวกรรมก็ค่าองศา slope อ่ะมันน้อย อะไรอย่างเงี้ยไม่สามารถกรอง ได้ มันจะถล่มลงมาอะไรเงี้ย ก็เลยต้องมาวางแผนอีกทีหนึ่งว่า เราจะเจาะไปขนาดเท่าไหร่แล้วเราจะเปิดหลุมเนี่ยเปิดเป็นบ่อเนี่ย ยังไงเปิดเต็มพื้นที่ได้หรือเปล่าหรือต้องเปิดทีละครึ่งเพื่อทำงานทีละครึ่งอะไรเงี้ยครับ แต่ก็จะยุ่งยากหน่อยเฉพาะตอนที่ทำงานฐานรากแหละ เพราะว่ามันเป็นงานที่ต้องขุดดินเนาะอะไรเงี้ยแต่ถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้แล้วก็ไม่มีอะไรต้องกังวลครับเพราะว่าด้วยรูปทรงแบบบ้านอะไรเงี้ยทาง เค อาร์ ก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วรูปทรงเป็นทรงโมเดิร์นสองชั้นอะไรเงี้ยครับ เค อาร์ ก็มีอยู่หลายหลังก็ไม่ได้เป็นที่แบบกังวลอะไรเท่าไหร่กังวลแค่เรื่องเรื่องดินที่ทำฐานรากนี่แหละ เพราะช่วงนี้ก็ฝนตกด้วยมีพายุเข้าอะไรเงี้ยก็จะทำงานยากนิดนึงแต่เดี๋ยวก็ต้องมาบีฟช่างหน้างานคุยกับช่างหน้างานเรื่องวิธีการทำงานที่เราต้องปรับเปลี่ยนเนาะทำแบบวิธีปกติไม่ได้และอะไรเงี้ยครับผมก็จะมีประมาณนี้เรื่องของความยากง่าย
คำถามสุดท้ายฮะ อยากให้คุณอาร์มฝากอะไรถึงคนที่กำลังมีฝันอยากสร้างบ้านเป็นของตัวเองครับ
อืม ก็ถ้าตอบแบบตรงไปตรงมาเนาะก็ต้องมีเงินก่อน
ครับผม
ครับต้องมีเงินอ้าวไม่ใช่คือจริงๆต้องต้องต้องตัดสินใจก่อนนะว่าอยากมีบ้านหรือเปล่านะคือจริงๆอะบ้านมันมันเป็นปัจจัยห้าเนาะคือมันมันไม่ต้องมีก็ได้เดี๋ยวนี้มันมีการเช่าบ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเรามองว่าอนาคตเราอยากมีบ้านนะครับเราอยากมีครอบครัวอะไรเงี้ยก็ตัดสินใจจากจุดนั้นก่อนเนาะแล้วเราก็อาจจะทำงานเก็บเงินอะไรเงี้ยแล้วก็มาสร้างกันจริงๆไม่จำเป็นต้องสร้างใหญ่ก็ได้เราสร้างเล็กๆนะครับแล้วเราก็ค่อยต่อเติมไปก็ได้อ่าประมาณนี้ดีกว่า
ต้องมีเงินก่อน โอเคครับผมขอบคุณมากคร
ครับ คัรับผม
บ
ก็ฝาก KR แปดแปดแปด ไว้ด้วยนะคะ ค่ะแค่นี้
ทำทำได้
<laughs>